มาดิมาดิเข้ามาดิ
ตื่นนะตื่นนะฟังนะตื่นนะไอ้เหี้ยใครตื่นนะ
ตื่นนะตื่นนะ
ตื่นนะตื่นนะไอ้เหี้ยไม่มึนนะไอ้สัตว์
ไม่เห็นเบียมกวยไหมมานี่มานี่ตามมานี่ตามมานี่
ยังมาครบดิดันมาข้างหน้าหน่อยข้างหลัง
เข้ามาเข้ามา
มาหน้าดิ
มานี่มานี่มานี่
ฟังถึงเจนะฟังถึงเจ
มานี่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 ขับขึ้นมานะขับขึ้นมานะ เดี๋ยวกูจะเอาคนไปปล่อยเอ็มพีนะพี่แจ็คพี่เจเหลืออะไรมึงสั่งลงนะเคป่ะเดี๋ยวกูจะพุ่งไปแล้วนะกูจะพุ่งเข้าไปมั่วเลยนะ
ตั้มพุ่งเข้าไปแล้ว
เยอะๆนะเน้นกักศพนะพี่ตั้มพุ่งไปแล้วนะพี่ตั้มพุ่งไป
มาขับมามึงขับมามึงขับมาข้างหน้ามึงชนข้างหน้ามึงมาชนข้างหน้าไอ้สัตว์
เสาฟังกูรวมเสารวมเสารวม
เสาขวาเสาขวาตรงพอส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 ตรงพอสขาวพอสพอสขาวพอสขาวมา
เสารวมเสาแดงรวมเสาแดงมันมีเสาเดียว
มาพอสขาว
มีเสาเดียว
ยิงดิยิงให้ตกดิ
ลงดีลงดีลงเลยลงเลย
ใจเย็นรอก่อน
รอเพื่อนดี
รอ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 ฟังกูฟังกูฟังกู
ฟังพี่เจคนเดียว
ลงให้ไวลงให้ไวลงให้ไว
ลงแล้วลงเสา
ไปลงกับเพื่อนไปลงกับเพื่อน
มาเล่นกลุ่มเดียวกัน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 
รวมไว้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  ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นรวมไว้รวมไว้รวมไว้เฮ้ยเนี่ยหลุดมาตัวนึงเอาดิเอาดิเอาดิเอามาดิเอาดิ
ปล่อยขึ้นไปเลย
มาเล่นสายมาเล่นสายให้หมดมึงฟังกูมึงเล่นสายให้หมดมึงเล่นสายให้หมดมึงช่วยเพื่อนนะ
เล่นตายเล่นตาย
มาดันมาเฮ้ยฮัลโหลตรงกลางเนาะ
มาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลาง มาเล่นสายให้หมดมึงฟังกูเป็นหลักมึงฟังกูมึงไหวมึงชุบเพื่อนนะมึงชุบเพื่อนดันไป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 น้องมึงดันไปชุบชุบกักศพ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 
เยอะเยอะ ไหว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 
ไปเล่นข้างหน้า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 น้องไปเล่นข้างหน้าไปเล่นข้างหน้าไปเล่นข้างหน้า
อร่อยมึงอย่าแยกดิมาตรงนี้มา
สวยกัก กักให้หมดกักให้หมดสวย
เฮ้ยเชียวเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้
เอาศพไปหลังบ้านเอาศพไปหลังบ้าน
มาเล่นไหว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 เล่นเล่นเล่นไปเล่นไปเล่นไป
เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้
หลังบ้านโดนเยอะหลังบ้านโดนเยอะ
เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้
ตายโง่คุย
สวย
เพื่อนมาเล่นรวมกันหน่อยเล่นรวมกันหน่อย เล่นรวมกัน
ตายตายตาย
เฮ้ยอย่าไปเล่น
ชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะปิดตัวชุบดิปิดตัวชุบปิดตัวชุบมึงฟังมึงเล่นมีดมึงเล่นมีดมึงเห็นบนรถเห็นเปล่ามึงเห็นบนรถเปล่ามึงเห็นบนรถเปล่ามึงเห็นบนรถไหมมึงเห็นบนรถไหมมึงเห็นบนรถไหม
เล่นกันหน่อยฮัลโหลเล่นกันหน่อยตรงนี้เล่นกันตรงนี้เล่นกันฮัลโหลยัดไป
ลิเกิดพิลิเกิดพิลิเกิด หาเพื่อนมองหาเพื่อนมองหาเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบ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 
ยัดไป ยัดไปยัดไป
ตายแน่ตายแน่
ไม้ล้มไม้ล้มซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำไม้นะมึงเห็นตัวชุบไม้ต้องแท็กเฮ้ยมึงต้องแท็กเห็นไหมไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรเหี้ยชี้สัตว์โง่ไอ้ควาย
เหี้ยเหี้ยอะไรเหี้ยกาก
ทำคุยอะไรสัตว์ไอ้น้อง
เอาศพมาหน่อยดิเอาศพมาหน่อยดิ
มึงเห็นข้างหลังปะมึงเห็นข้างหลังปะมึงชุบมึงปิดตัวชุบให้หมดดิยัดไปยัดไป
ยัดไปยัดไปยัดไปจะตายแล้วจะตายแล้วจริงๆจะตายเลยจริง
โอเค กูโดนเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้ตู้แดง
สวยชุบกูขึ้นมาน้องชุบกูขึ้นมา
กันได้กัน
ใครอยู่นอกวงวะ
เพื่อนตายกลางไฟเพื่อนตายกลางไฟตายกลางไฟ เพื่อนตายกลางไฟ
ตู้แดงมาชุบ เฮ้ยข้างหลังตู้แดงตู้แดงมาชุบ
บอยชื่อเนี่ยแหละมึงจะจำจนมาตายอ่ะ
ตายควายทำเหี้ยอะไรสัตว์
กูอะไร
ขาดิ ทีไม่ ยัดเลยยัดเลยยัดเลยยัดยัด ยัดยัดยัด
ดูบอยจำชื่อไว้ขยะ
ทำเหี้ยอะไรสัตว์ทำเหี้ยอะไรพวกกระจอก พวกกระจอกเหลือเหี้ยอะไร
เป็นร้อยตัวกูเหมือนพวก
ทำเหี้ยอะไรพี่กู
ควาย
ทำครัวอะไรทำครัวอะไรจน เฮ้ยมึงดันมาข้างหน้าดิมึงดันมาข้างหน้าดิมึงดันมาข้างหน้าดิมึงเห็นข้างหน้าป่ะไอสัตว์มึงดันไปมึงดันไปเติมข้างหน้ามึงฟังกูมึงดันไปเติมข้างหน้าไปเติมข้างหน้าให้หมดไปเติมข้างหน้าให้หมดสายพอแล้วมึงไปเติมข้างหน้าให้หมดมึงฟังกูไป ทำคุยอะไรเหี้ยจนไอสัตว์นอนทำเหี้ยอะไรเหี้ยเหี้ยขยะขวาตีลูกหน้ามึงได้ไหมเด็กเหี้ย
เฮ้ยเอาศพไว้ในวงนี่แหละ
ไอ้คุย เหี้ยขยะ น่าสมเพชไอเด็กเหี้ย
โอ้พี่เจเราเสียพี่เจเราเสีย
จอกไอเด็กเหี้ยเล่นกี่ทีก็แพ้ไอเด็กเหี้ย
มันหมดแล้วมันหมด
เหี้ยปะลัก
โอ้พี่อย่าลืมมีสายฟ้าครับตัวฟาร์มมา
ทำคุยเนี่ยทำคุยเนี่ยทำคุยเนี่ยทำคุยอะไรเฮ้ยทำคุยอะไรทำคุยอะไรมึงเป็นเหี้ยชนะตู่ทำคุยอะไรมึงเป็นเหี้ยเหี้ยจนไอสัตว์ เหี้ยจนสภาพมึงโคตรดูดิเดินทำอะไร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 ของมึง ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไรเหี้ยจนทำอะไรทำอะไรเหี้ยจนทำอะไรอย่างจนไอ้ควายเกาะมีใบเด็กเหี้ยตบเกาะไปใบสัตว์ตบเกาะไปใบเหี้ย ไอ้สัตว์ตบเกาะบ้าหรือตบแต่ไก่เด็กเหี้ยตบแต่ซินเวอร์มึงอะตบเกาะใบเหี้ยตบแต่ซินเวอร์โดนโกก็ร้องไอ้คุยไอ้เด็กเหี้ย
4 4 5 5
คุยไหวไปเหี้ยหัวคุย สัตว์ร้องอย่างไรเหี้ยสัตว์ร้องอย่างไร ไอ้เหี้ยสัตว์ร้องอย่างไรเหี้ยสัตว์ร้องไอ้สัตว์ร้องอย่างไรเหี้ยสัตว์ร้องอย่างไร เหี้ยสัตว์ร้องอย่างไรสัตว์ร้องสัตว์ร้องอย่างไรเหี้ยสัตว์ร้องอย่างไรเหี้ยสัตว์ร้อง เหี้ยสัตว์ร้องอย่างไรสัตว์บวกสามอย่างวะเมื่อต่อเลยขับอา34อย่างวะสัตว์ร้องขับอา34อย่างวะอาสัตว์ร้องเหี้ยขับเว้ยสัตว์ร้องประมูลเหี้ยอย่างวะ34อย่างวะเหี้ยสัตว์ร้องอย่างวะสัตว์ร้องสัตว์ร้องอย่างวะเหี้ยคุยไม่เจอเลยไอเด็กเหี้ยไม่เห็นเจอเลยอา34กูไม่เห็นเจอเลยคุย ทำเลยพี่ชาย เอาศพมาพี่เลิฟ
หลังโกดังหลังโกดัง
เฮ้ยใครไม่มีศพมองหากูดิ
เฮ้ยมันมาศพที่โกงมีที่โกง20 ศพ มาที่กู
เจนเพื่อนพอแล้ว
GTB ติดไหมวนอยู่ GTB ดำไหมวนอยู่นะติดไหม
ฟ้าเหลืองไปเพื่อนฟ้าเหลืองไปเพื่อนฟ้าเหลืองไปเพื่อน
ติด GTB ไหมมาศพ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  มานี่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 
เข้าไปเข้าไปเข้าไปหลัง
ไปเอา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 มึงต้องพูดว่าในโกดังหนีเงี้ย ในโกดังโกดังมาในโกดังมึงอย่าพูดมาหลังดิในโกดังดิ
หลังโกดัง
มีไฟหลังโกดังมีไฟ
มีไฟพี่
มันมีสองอันเนี่ยมานี่
ไปเอาศพมา
เจ็ดแต่แรกศพกันนะศพของผมนี่สายฟ้าเดี๋ยวเผื่อผม
มันมีนะไอ้ศพเหลือเยอะเลยนะใครยังไม่มีศพปะ
ใครยังไม่มีศพ
ได้
โกดัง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 มึงหาโกดังแล้วโกดังมึงจุ่มดู
มีศพอีกปะมีศพอีกปะ
บึ้มบึ้มศพบึ้มเมาศพบึ้มเมา เนี่ย นี่โกดังว่าโกดังบ้านนี่เนี่ยอยู่เต็มเนี่ย เทคดำเนี่ยไป GTB นะ
เท่เหรอ
ไม่ เทก่อนก็ได้
ขึ้นมาพี่
ศพปืนใครเอาศพปืนไหม
ไม่เป็นไรมันสกิปประเทศช่างมัน ยกที่อื่นมันดึงไม่ได้ไม่เป็นไร
อ๋อศพย่างฮัลโหลใครศพบ้างมานี่หน่อยเร็วเนี่ย มีแต่อยู่เนี่ย
เลยสามสี่ศพสามสี่ศพมาเอา
เร็วเร็ว
ไปพี่
ไปหาที่จบกันดีกว่า
เห็นไหมบีเอ็มบีพี่เกตเนี่ยเร็ว
มึงเห็นศพไปเลยเชิญเลือกทำใจชอบเลยสัตว์
บีเอ็มหน้าโกดังบีเอ็มหน้าโกดัง
หน้าโกดังเนี่ยเร็ว
เร็วเร็ว
หลังนี้เราไฟหลังนี้เราไฟหลังนี้เราไฟ
เร็วเร็วเร็ว
เลยสองศพไปเอาเลยสองศพไปเอา
นี้เราไฟบีเอ็มโกดังนี้เราไฟได้เห็นไหม
ไปเอาไปเอาไปเอาเดี๋ยวเพิ่งออกนะเดี๋ยวเพิ่งออกไม่ได้
มึงฟังกูนะอย่าพยายามอย่าลากด้วยกันนะหารถ
ไม่ได้เป็นไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เป็น
ไม่เป็นไรพี่
เลยศพนึงเลยศพนึง เลยศพนึงเลยศพนึงมาหน่อยเลยศพนึงไม่มี
เอาถุงห่อผมหน่อยพี่ผมเลข86พี่86 86ถุงห่อหน่อยพี่ชายเอา86พี่ แล้วตัวกูเป็นเฮียเนี่ย86พี่ขอห่อหน่อยพี่
จะเพิ่งห่อนะขอปล้นแป๊บ
ได้พี่ได้ยังไม่ปล้นพี่ เฮ้ยตัวเป็นเฮียอะไรวะทำไมผมปล้นไม่ได้วะ
โอ้ยดีเก้า
ไปกด
เลยนี่หว่าคนนี้
ไปกดโหเฮียไม่ชุบเลยเหรอ โหงอมเกินขวย ปล้นไม่ได้วะพี่คีมผมปล้นไอ้นี่
เออทำไมปล้นไม่ได้อ่ะ
ใช่ปะ
ใช่ปล้นไม่ได้ เดี๋ยวค่อยปล้นก็ได้
ปล้นไม่ได้พี่ปล้น
ห่อเลยไหม
ไปหนึ่งพี่
นี่ก็ปล้นไม่ได้เหมือนกันไม่น่าจะเป็นที่เราแล้ว
เฮ้ยเป็นไรวะแขวงอม
ห่อเลยเปล่า ห่อเลยเปล่าเจ็ด
อยู่นอกเมืองแล้วห่อเลย
ไปหนึ่งพี่ขอซ่อมรถก่อนแล้วห่อพร้อมกันพี่โอเคปะพี่เลิฟ
จัดไป
เราอยากเติมน้ำมันก่อนวะพี่เอ้ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยวห่อเลยห่อเลยพี่ห่อเลยไปหนึ่งนะหนึ่งสองสามห่อเลยพี่ ข่วยเฮียแม่งห่อปล้นไม่ได้ว่ะเฮียข่วย เฮียข่วยปล้นไม่ได้ว่ะข่วย
ห่อ16ห่อ16
ข่วยปล้นไม่ได้ว่ะข่วย
ควาย ใครก็บอกว่าบางรามต้นควายเข้าคอกเมื่อกี้ใครพูดวะ
ลาบอลหน่อยเพื่อนไม่ดังเกินเฮีย
ขึ้นถึง
บอลหน่อยเพื่อน
ตั้งใจหน่อยตั้งใจ เรียก
1 นาทีเที่ยงคืน1 นาทีนะ
ตอนนี้เป็นเสียแล้วนะ
ฮัลโหลไม่มีใครโรงพยาบาลใช่ไหมเพื่อนให้กูเล่นอยู่ไหนเนี่ยให้กูห่อบ้านหรือว่า
ผมไม่มีตลอตามนะสองครั้ง
เมมนะเมมนะ
รอตามกูสองครั้ง
มึงห่อแล้วทิ้งมาล่ะไอ้คนที่มันเซ็ต
เที่ยงคืน15 นาทีในวันที่ฟ้านั่งมือ
ไอ้เสา